สวัสดีค่ะ นี่คือดีคา on YouTube วันนี้หน่อยดีคาจะพาท่านผู้ชมไปร่วมสัมผัสเจ้า Mitsubishi Xpander Cross HEV ใหม่แบบ One Day Trip นะคะ บนเส้นทางกรุงเทพชลบุรี ก่อนไปสัมผัสนะคะ เราก็มาทำความรู้จักกับเจ้า Mitsubishi Xpander Cross HEV ใหม่คันนี้กันก่อนนะคะ รูปลักษณ์ภายนอกดูโฉบเฉี่ยว โดดเด่นด้วยโลโก้ HEV ที่กระจังหน้าและฝาประตูท้าย พร้อมด้วยโลโก้ Hybrid EV ที่ประตูหน้า และการตกแต่งด้วยเส้นสายสีน้ำเงินนะคะ ที่บ่งบอกว่าเป็นไฮบริดจะอยู่ตรงกันชนหน้า กาบข้างประตู กันชนหลัง และล้ออัลลอยแบบทูโทนทั้ง 4 ล้อ จากนั้นเรามาทำความรู้จักกับโหมดการขับขี่ทั้ง 7 โหมด ที่เป็นจุดเด่นของเจ้า Mitsubishi Xpander Cross HEV ใหม่คันนี้ โหมดที่ 1 EV Mode เป็นโหมดขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ด้วยพลังงานจากแบตเตอรี่ โหมดที่ 2 Charge Mode เป็นโหมดชาร์จแบตเตอรี่ หากพลังงานแบตเตอรี่เหลือน้อย โหมดที่ 3 Normal Mode เป็นโหมดการขับขี่ทั่วไปในชีวิตประจำวัน โหมดที่ 4 Wet Mode เป็นโหมดการขับขี่ที่บนถนนเปียกลื่น โหมดที่ 5 Gravel Mode เป็นโหมดการขับขี่บนทางลูกรัง โหมดที่ 6 Tarmac Mode เป็นโหมดการขับขี่บนถนนทางลาดยาง โหมดที่ 7 Mud Mode เป็นโหมดการขับขี่ทางโคลนนะคะสำหรับระบบขับเคลื่อน Full Hybrid ของเจ้า Mitsubishi Xpander Cross HEV คันนี้นะคะ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 85 กิโลวัตต์ ผสานการทำงานกับเครื่องยนต์เบนซิน 1.6 ลิตร กำลังสูงสุด 116 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 255 นิวตันเมตร เรามาพูดถึงนะคะความรู้สึกและความประทับใจหลังทดลองขับเจ้า Mitsubishi Xpander Cross HEV ใหม่คันนี้นะคะ คือเป็นรถที่ขับสนุกค่ะ อัตราเร่งตอบสนองได้ดีมากๆ จังหวะการแซงเนี่ยสั่งได้ดั่งใจสั่งเลยทีเดียว ภายในห้องโดยสารเงียบ นะคะ และก็โหมดการขับขี่ทั้ง 7 โหมดเนี่ยใช้งานง่ายสะดวกสบาย สามารถปรับเปลี่ยนโหมดโดยไม่ต้องหยุดรถนะคะ ที่สำคัญนะคะสำหรับผู้ที่อยากลองใช้รถไฟฟ้า แต่ยังไม่กล้า ครั้นจะเลือกไฮบริดก็กังวลว่าจะมีแบบมีปลั๊กหรือไม่มีปลั๊ก เพราะต่างมีข้อดีข้อด้อยต่างกัน งานนี้ดูเหมือนว่ามิตซูบิชิตอบโจทย์ให้กับความรู้สึกของคนที่ใช้รถไฟฟ้านั่นแล้วนะคะ เจ้า Mitsubishi Xpander Cross HEV มีดีกว่าที่ไม่ต้องไปเข้าคิวเสียบปลั๊กค่ะ ท่านผู้ชม สำหรับเจ้า Mitsubishi Xpander HEV ใหม่มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 933,000 บาทค่ะ ส่วนเจ้า Mitsubishi Xpander Cross HEV ใหม่มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 961,000 บาทค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจสามารถสอบถามและทดลองขับได้ที่โชว์รูมมิตซูบิชิทั่วประเทศค่ะ ก่อนจากการทริปนี้ทีมงานดีคาออน YouTube ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดความเคลื่อนไหวของข่าวสารยานยนต์ และนวัตกรรมใหม่ๆที่เกี่ยวข้อง สำหรับวันนี้หน่อยดีคาและดีคาออน YouTube ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ